คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด เมฆหลงเฟรม Touch your Mind
เมฆหลงเฟรมตอนที่ 9 หลังจากที่ปลีกตัวออกมาเข้าห้องน้ำตามที่บอกกับไม้ไปนั้น เพียงเพลิงก็เข้ามาจัดการธุระของตัวเอง ตามที่บอกกับเพื่อนสนิทไปจริงๆ จากนั้นก็จัดการไปล้างมือล้างไม้จนเรียบร้อยก่อนจะเดินออกมาจากห้องน้ำเพื่อกลับไปที่สนามบาส แต่ในตอนนั้นเองที่เท้าของเขาต้องหยุดชะงักลง เมื่อมีเสียงที่คุ้นเคยเอ่ยเรียกชื่อกัน เฟรม เป็นเสียงที่เขาอยากได้ยินมากที่สุดในชีวิตในตอนนี้ เสียงทุ้มที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น ทุกครั้งเมื่อได้ยิน และเป็นเสียงที่ทำให้เจ็บปวดได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้เช่นกัน เพียงเพลิงเลือกที่จะหันหน้าไปมองตามต้นเสียงนั้นด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้นไปนานแสนนาน ใบหน้าหล่อเหลาที่ตอนนี้ดูโทรมลงไปมาก กับแววตาคู่สวยคู่นั้น มองมาที่เขาด้วยความรู้สึกหลากหลาย จนไม่สามารถคาดเดาได้ เศร้าใจ เสียใจ รู้สึกผิด คิดถึง และโหยหา เพียงเพลิงไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ม่านเมฆรู้สึกยังไงอยู่กันแน่ แต่ทุกความรู้สึกที่คิดขึ้นมานั้น มันคงมาจากความรู้สึกของตัวเองมากกว่า เขาที่รู้สึก เศร้าใจ เสียใจ คิดถึง คิดถึงมาก และโหยหาอ้อมกอดของอีกคน จึงคิดว่าม่านเมฆคงจะรู้สึกแบบเดียวกัน แต่มันก็เป็นเพียงแค่ในวินาทีนั้น วินาทีเดียวเท่านั้นที่เราสองคนได้สบตากัน แล้วหัวใจของเฟรมก็ต้องพังทลายลงไปอีกครั้ง เมื่อมีเสียงของใครอีกคนพูดแทรกขึ้นมา พี่เมฆคะ ขอกระเป๋าหวานหน่อยค่ะ ร่างกายของเพียงเพลิงมันถูกแช่แข็งจนขยับเขยื้อนไม่ได้ หัวใจกำลังถูกตึงไปด้วยเข็มกว่าล้านเล่ม มันทั้งเจ็บ ทั้งทรมานจนเริ่มหายใจไม่ออก เฟรมอยากจะก้าวเท้าเดินหนีออกไปจากตรงนี้ ตรงที่มีคนที่เขารักยืนอยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็ไม่สามารถสัมผัสกันได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะร่างกายมันอ่อนแอมากเกินไป หรือเป็นเพราะ พี่เฟรมยืนทำอะไรตรงนี้เหรอครับ เอ้า พี่เมฆสวัสดีครับ พี่กำลังจะเดินกลับไปพอดี หัวใจไม่อยากจากลา งั้นไปกันครับ ดิสเดินมาตามพี่เฟรมเลยนะเนี่ย มือเล็กยื่นมาจับมือของเขาเอาไว้ แล้วพาก้าวเดินออกมาจากที่ตรงนั้น ตรงที่เฟรมไม่ควรไปยืนอยู่เลย หรือว่าที่จริงแล้ว ไม่มีที่ตรงไหนที่เขาควรยืนอยู่ ขอบคุณนะดิษครับ ขอบคุณที่เข้ามาช่วยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ในตอนนี้ ขอบคุณมากจริงๆ เฟรม เดี๋ยวก่อน
พี่เมฆ มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ ไม่มีอะไร และทุกอย่างก็จบลง ด้วยคำว่าไม่มีอะไรของอีกคน พอหลังจากนั้นสมองของเฟรมก็ไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกเลย เฟรม กูไม่ไหว งั้นกลับบ้านกัน พยักหน้าตอบรับคำพูดของเพื่อน ก่อนจะถูกมือใหญ่ของไม้พยุงตัวเอาไว้ ไอ้ปีนพวกกูกลับก่อนนะ ครับพี่ไม้ พี่ไม้ พี่เฟรม เสียงเล็กของคนที่ยืนอยู่ข้างกัน เรียกชื่อพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่แสดงความห่วงใย แววตากังวลใจของแผ่นดิสทำให้เพียงเพลิงต้องฝืนยิ้มส่งไปให้ทันที เพราะเขาไม่อยากให้คนเป็นน้องเป็นกังวลเพราะตัวเองเลย หรือแม้แต่ใครก็ตาม เพียงเพลิงก็ไม่อยากให้มากังวลใจเพราะเรื่องของเขา รวมไปถึงใครคนนั้นด้วยเช่นกัน มันแค่ไม่สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ครับ ตั้งใจซ้อมนะดิส ครับ พี่เฟรม และรอยยิ้มตาปิดก็ถูกส่งมาพร้อมกับมือเล็ก ที่เอื้อมมาจับมือของเขาเอาไว้อีกครั้ง หายไวๆนะครับ ถึงแม้มือของรุ่นน้องจะไม่อบอุ่นเท่ามือของม่านเมฆแต่อย่างน้อยก็ทำให้เฟรมรู้ว่ายังมีคนที่ห่วงใยกัน หลังจากที่ไม้พาเฟรมออกมาจากสนามบาสแล้ว เขาก็ทำได้เพียงนั่งนิ่งเงียบ อยู่บนรถของเพื่อนที่เคลื่อนตัวไปตามท้องถนนจากในมหาวิทยาลัย จนตอนนี้ใกล้จะถึงหอพักของเขาแล้ว ถ้ามึงอยากจะร้องก็ร้องออกมาเถอะเฟรม ไม้วางมือลงบนไหล่ของเขาแล้วตบเบาๆ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นกังวล เฟรมรู้ดีว่าไม้ห่วงเขามากแค่ไหน และถึงเขาจะร้องไห้ออกมา มันก็จะไม่ว่าอะไรเลย รวมถึงไม่เอาไปล้อเลียนเขาหลังจากนี้แน่นอน และไม่ใช่ว่าเฟรมกำลังฝืนที่จะไม่ร้องไห้หรอกนะ ใจจริงเฟรมก็อยากจะร้องไห้ อยากจะปลดปล่อยความอัดอั้นในใจออกมา เพียงแต่ว่ากูก็อยากร้อง แต่ว่ามันร้องไม่ออก มันเจ็บ มันจุกไปหมดที่ตรงนี้ คนร้องไห้ไม่ออก วางมือลงที่อกข้างซ้าย ซึ่งเป็นจุดที่มีก้อนเนื้อเล็กๆ กำลังบีบรัดและโหมกระหน่ำเต้นรุนแรงจนเจ็บจุกไปหมด ความอัดอั้นตีตื้นขึ้นมาเจ็บจุกอยู่ที่หลอดลมทำให้เฟรมรู้สึกเหมือนกำลังหายใจไม่ออก กูเข้าใจมึงเฟรม ตอนนี้มึงอาจจะเจ็บจนแทบจะทนไม่ไหว เจ็บจนเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ แต่อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง มันอาจจะไม่ได้หายไปทั้งหมดหรอก แต่กูเชื่อว่ามันจะดีขึ้นแน่ๆมึงรู้ไหมเฟรม หัวใจเป็นอวัยวะที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะไม่ว่ามึงจะต้องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกกี่ครั้ง หัวใจก็จะรักษาตัวเองจนกลับมาเป็นปกติได้เสมอ กลับมาเพื่อรอรับความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง อดทนหน่อยนะ ให้เวลาหัวใจของมึงหน่อย ให้เวลามันได้รักษาความเจ็บปวดในครั้งนี้ เพื่อให้มึงได้กลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม ขอบใจนะไม้ ขอบใจจริงๆ เพียงเพลิง วางมือทาบลงบนมือหนาของไม้ที่วางอยู่บนไหล่ของเขา เพื่อเป็นการขอบคุณไม้ที่ช่วยเตือนสติและให้กำลังใจกัน ถึงแม้ว่าในตอนนี้การได้ฟังคำพูดของไม้จะไม่ได้ช่วยให้ความเจ็บปวดเบาบางลงไปเลยก็เถอะ แต่มันก็ยังทำให้เขาได้รู้ว่าไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพัง รถของไม้เคลื่อนตัวเข้ามาจอดที่ลานจอดรถหน้าหอพักของเขา แต่ในขณะที่เฟรมจะลงจากรถไม้ก็เอื้อมมือมารั้งตัวเอาไว้ก่อน เฟรมจึงหันกลับไปมองอีกคนด้วยความสงสัยว่าต้องการจะพูดอะไรกับเขาหรือเปล่า ว่าไง คือ ในตอนนั้นแววตาของไม้มันมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง มาสบตากับเขานิ่ง และทิ้งช่วงเวลาห่างออกไปสักพัก ก่อนที่จะยอมพูดออกมา ที่บ้านมึงมีปัญหาเหรอเฟรม คือกูได้ยินตอนที่แม่มึงโทรมาเมื่อเช้าเนี้ย และนี่ก็คงเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนหน้าแขกของเฟรมดูจะลำบากใจที่จะพูดออกมา ทั้งที่แววตาของมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเป็นห่วงเขามากแค่ไหน นิดหน่อยอะ กูรู้ว่ามันไม่นิดหน่อยหรอก แต่ถ้ามึงไม่อยากเล่ากูก็จะไม่บังคับมึง ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่าแค่กู ไม่อยากให้กูเป็นห่วงใช่ไหม มึงจะห้ามกูเป็นห่วงเพื่อนอย่างมึงไม่ได้หรอกนะเฟรม ยิ่งมึงเงียบไม่ยอมพูดออกมาแบบเนี้ย กูยิ่งโคตรเป็นห่วงเลยนะเว้ย เขารู้ดีว่าทุกคำพูดของไม้เป็นเรื่องจริง ตั้งแต่ที่รู้จักกันมา จนเขาเปิดใจเล่าเรื่องตัวเองเกือบทุกอย่างให้ไม้ฟัง แต่เอาเข้าจริงๆ ทุกครั้งไม้มักจะสังเกตเห็นก่อนตลอด แล้วเจ้าตัวก็จะมาถามกันเหมือนในครั้งนี้ และเป็นเฟรมเองที่เลือกจะเล่าทุกอย่างให้เพื่อนสนิทของเขาฟัง คงจะรวมไปถึงในครั้งนี้ด้วย แม่กูมีแฟนใหม่ เขาจะย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอวะ จะได้มาอยู่เป็นเพื่อนตากับยายมึงไง เฟรมนิ่งอึ้งไปกับความคิดของเพื่อนสนิท เขาเองก็เคยคิดว่าคงจะดีถ้าแม่กลับมาอยู่บ้าน และมาดูแลตากับยาย แต่มันกลับไม่ได้คิดอย่างหนึ่ง เขาบอกให้กูพาตากับยาย ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เพราะไม่อยากให้วุ่นวายนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฟรม กูขอโทษ กูแค่ตกใจนะ ไม่เป็นไรหรอก คงเป็นเพราะหลังจากที่ไม้ด่าออกมา โดยถ้อยคำหยาบคาย เฟรมน่าจะแสดงสีหน้าอะไรสักอย่าง จนเพื่อนของเขาต้องเอ่ยคำขอโทษออกมา แต่ที่เฟรมทำสีหน้าแบบนั้น ไม่ใช่เพราะไม่พอใจที่ไม้สบถออกมาหรอกนะ เขาแค่คิดว่าทำไมตอนนั้นเขาไม่ทำแบบไม้ออกไป ทำไมไม่กล้าแสดงความไม่พอใจออกมาบ้างเท่านั้นเอง ซึ่งเหตุผลก็คงเป็นเพราะตอนนั้น เฟรมไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจนั่นหรอมั้ง มันก็เหี้ยจริงๆนั่นแหละ พอได้พูดออกไปบ้าง มันก็เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างมันเบาบางลงไป แม้มันจะแค่ไม่ถึง 1% ของความหนักหน่วงในใจก็เถอะ แล้วมึงจะเอายังไงต่อ ไม่รู้เลยอาจจะต้องพามาอยู่ด้วยกันก่อน เจ้าของหอจะยอมเหรอวะ ก็คงต้องลองไปขอดู ให้กูช่วยไหมเฟรม ไปอยู่ที่บ้านกูก็ได้ ไม่เป็นไรมึง กูขอบใจมาก ตอบกลับไปอย่างที่คิดเอาไว้ตั้งแต่แรก ว่าถ้าเพื่อนของเขารู้เรื่อง มันจะต้องหาทางช่วยเหลือกันแน่ๆ เฟรม มึงรู้ใช่ไหมว่ากูเต็มใจช่วยมึงทุกเรื่องอ่ะ กูรู้ แต่กูก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดก็แค่นั้นเอง เขาพูดกับตัวเองแค่เพียงในใจ เพราะรู้ดีว่าถ้าพูดออกไปเพื่อนคงรู้สึกไม่ดีแน่ๆ ไม่อาจจะคิดว่าถ้าทำให้เขารู้สึกเหมือนพึ่งตัวเองไม่ได้ แต่เพียงเพลิงไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก เขาก็แค่อยากที่จะลองหาทางออกด้วยตัวเองดูบ้าง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีอีกคนที่คอยช่วยคิดและแก้ปัญหาด้วยกันตลอดมาก็ตาม แต่ในเวลานี้ เขาอยากที่จะพึ่งตัวเองให้มากที่สุด เท่าที่ความสามารถของเขาจะมี เพราะกลัวว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีเพื่อนอย่างไม้อีกคน เขาจะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้ ถ้ามึงไม่ไหว กูจะบอกมึงตกลงไหม ตบมือลงบนไหล่ของเพื่อน เพื่อยืนยันคำพูดของตัวเอง และเพื่อให้ไม้ได้สบายใจด้วย กูไปนะ ขอบใจมากทุกๆอย่างเลย เออ เจอกัน ขับรถดีๆล่ะ ขอบใจมากๆนะ พยักหน้ากลับไปก่อนจะเปิดประตูรถ แล้วเดินออกมา เพื่อพาร่างกายอันเหนื่อยล้าไปพักผ่อนในที่หลบภัยของตัวเอง ที่ที่ยังมีไออุ่นของใครอีกคน หลังจากที่ไม้ขับรถมาส่งเฟรมถึงหอพัก เขาก็นั่งมองเพื่อนสนิทที่เดินเข้าไปในหอพักของมัน ก่อนจะหยิบเอาโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมา เพื่อโทรหาคนคนหนึ่งที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างนี้ คนที่เขารู้ดีว่าจะช่วยเยียวยาความรู้สึกของเพื่อนเขาได้ คงเป็นเพียงคนเดียวที่เพื่อนรักของเขาต้องการในตอนนี้ คนที่คอยอยู่กับมัน ให้ความสุข และให้ความทุกข์ไปในเวลาเดียวกัน คนที่ไอ้เฟรมมันกำลังวิ่งหนีด้วยร่างกายแต่หัวใจของมันกลับยังยึดติดอีกคนเอาไว้ไม่ปล่อย ตีด ควายเมฆว่าไงไอ้ไม้ มึงอยู่ไหนอ่ะออกมาคุยกับกูเดี๋ยวนี้ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คิดว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้เลวคนนี้ แต่พอไอ้เฟรมมันเจอปัญหาเรื่องครอบครัวเพิ่มเข้ามา ไม้รู้ดีว่ายังไงเพื่อนสนิทของเขาก็คงไม่ยอมให้ช่วยเหลือมันแน่ จึงต้องตัดสินใจไปเคลียร์กับไอ้เวรนี่ ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยไอ้เฟรมมันได้ อีกอย่างก็อยากรู้เรื่องรูปที่มีคนส่งมาให้ไอ้พลิกที่ว่าคนฉลาดฉลาดอย่าไอ้หาเมฆทำไมถึงยอมให้ตัวเองโดนแอบถ่าย และไอ้ท่าทางที่เหมือนจะรักเพื่อนเขานั้น มันตอแหลหรือว่าเขาเข้าใจถูกแล้ว ไม้จึงใช้โอกาสนี้เคลียร์ทุกอย่างให้มันจบๆไปเลย จบจริงๆเอาแบบแมนๆถ้าคุยดีๆไม่จบก็อาจจะต้องใช้แรงกันสักหน่อย จะมาดูถูกเด็กวิศวะไฟฟ้าแบบเขาปล่อยเป็นต่อยบอกเลยงานนี้ สนามบาส รอกูก่อนนะไอสัตว์จะเพิ่งหนีไปไหน ไม้พูดจบแค่นั้นแล้วก็กดวางสาย ก่อนจะขับรถออกจากลานจอดรถด้วยความเร็วที่เท่าที่จะทำได้ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากพอสมควรเพราะตอนนี้รถไม่ติดถนนโล่งเลยดีกว่า ก่อนที่เขาจะโทรไปหาไอ้เมฆไม้คิดดีแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงคราวนี้เขาขอเป็นคนตัดสินใจแทนเพื่อนเอง ถ้าไอ้เมฆมันรักเพื่อนเขาจริงๆ เขาก็จะยอมให้มันกลับมาในชีวิตไอ้เฟรม แต่ถ้ามันไม่ได้ต้องการเพื่อนเขาอีกแล้ว ก็บอกเลยว่าอย่าได้เข้ามาเฉียดแม้แต่ปลายหางตาเลย กูเนี่ยแหละจะเอาไอ้เฟรมไปซ่อนจากมึงเอง งานนี้ไม่มีคำว่ากลับมาในสถานะเพื่อนนะไอ้สัตว์ ก็เป็นผัวไอ้เฟรมอย่างเดียวเท่านั้น หรือถ้าอยากจะเป็นเมียก็เรื่องของมึงสองคนเถอะกูจะไม่ยุ่ง ไม้ขับรถมาถึงสนามบาสตามที่ม่านเมฆบอกในเวลาเพียงไม่นานเลย เรียกว่าโคตรไวน่าจะดีกว่า ไวจนม่านเมฆเองยังหันมองเขาด้วยแววตาตกใจสงสัยไอ้หานี่มันคงคิดว่ากูหายตัวได้มั้งไอ้สัตว์ มาไวจัง จะคุยตรงนี้เหรอ แล้วแต่มึงแต่กูบอกไว้ก่อนนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และอาจจะไม่จบแค่คุย แล้ว ตามมา ม่านเมฆเดินนำไม้ออกจากสนามเพื่อเดินกลับไปยังตึกคณะของมันซึ่งไม่ห่างจากที่พวกเขาอยู่เท่าไหร่นักผู้หญิงของมึงไปไหนแล้ววะ กลับไปแล้ว คนเดินอยู่ด้านหน้าตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบนิ่งแต่คำตอบของมันก็ทำให้ไม้อยากจะยกเท้าถีบให้หน้าคว่ำไปเลยจริงๆ ก็แม่งไม่ยอมปฏิเสธเขาน่ะสิว่าไม่ใช่ผู้หญิงของตัวเอง มันจึงทำให้ไม้รู้สึกว่าความหวังของเพื่อนเขาลิบหลี่เต็มทนหรือบางทีไอ้เฟรมอาจจะไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ได้ไอ้ความหวังที่ว่าน่ะ เฮ้ย แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆกูจะขอต่อยหน้ามึงให้แหกคามือสักหมัดสองหมัดเถอะ ไอ้คนเหี้ย ก๊อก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  เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ในขณะที่เฟรมกำลังนอนหลับตานิ่งๆอยู่บนที่นอน วันนี้เขาไม่ได้ไปเรียนเพราะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้าเต็มที ทำให้ตลอดทั้งวัน เขาเลือกที่จะนอนพักร่างกายตัวเองอยู่บนเตียงตั้งแต่กินข้าวเช้าซึ่งไอ้ไม้ซื้อมาให้กิน ก่อนที่มันจะแยกตัวไปเรียน 16:45 น.เขาที่กำลังลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อไปเปิดประตูห้องก็เหลือบสายตาไปมองดูนาฬิกาที่วางไว้บนโต๊ะข้างเตียง ทำให้รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาเย็นมากแล้วจึงคิดว่าคนที่มาหากันคงเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองนั่นแหละ เฟรม แต่ครั้งนี้เขาคิดผิด และเรียกว่าผิดอย่างมหันต์เลยเพราะคนที่มาหากันกลับเป็นคนที่เฟรมไม่คิดว่าจะได้เจอกันและยังไม่พร้อมที่จะเจอเลยด้วยซ้ำ ขอเข้าไปได้ไหม มีอะไร ถามออกไปด้วยเสียงที่พยายามจะทำให้นิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้ ถึงแม้จะรู้ว่ามันสั่นมากจนปิดบังไม่มิดก็ตาม ขอเข้าไปคุยข้างในได้ไหมเฟรม มีอะไรก็พูดมา เจ้าของห้องไม่ได้ทำตามคำขอร้องของคนที่มาหากัน ถึงแม้ว่าในใจของเฟรมจะโหยหาอีกคนมากแค่ไหน แต่สมองของเขาก็ยังทำงานได้ดี ด้วยการสั่งให้หัวใจที่กำลังจะโหมเต้นรุนแรงเพราะความตื่นเต้นดีใจหักห้ามตัวเองเอาไว้เสียบ้าง ถ้าไม่ให้เข้าไปงั้นก็ออกมา ปัง เอ้ย ปล่อย ไม่ ม่านเมฆกระชากแขนของเฟรมจนตัวของเขากระเด็นตามแรงออกไปยืนอยู่หน้าห้อง จากนั้นอีกคนก็จัดการปิดประตูห้องอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงดัง เฟรมพยายามสะบัดมือของตัวเองออกจากการจับกุมของอีกคน แต่คงเพราะในช่วงนี้เขาแทบไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลย ทำให้สู้แรงของม่านเมฆไม่ไหว ม่านเมฆลากตัวเฟรมออกมาจากห้อง โดยที่ยังไม่ได้ล็อกประตูห้องเลยด้วยซ้ำ ของทุกอย่างเขาก็ไม่ได้หยิบติดมือออกมาเลยสักชิ้น โชคดีนะ ที่เฟรมชอบใส่ชุดกีฬาเวลาอยู่ในห้อง ไม่งั้นคงดูไม่ดีแน่ๆ ถ้าเขาใส่เพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียว มึงจะทำอะไรวะ คนโดนฉุดกระชากถามออกไปด้วยเสียงที่แสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างมาก เฟรมไม่เข้าใจว่าอีกคนทำแบบนี้กับเขาทำไม จะทำให้เขาต้องเจ็บปวดไปอีกมากแค่ไหนกัน ม่านเมฆไม่รู้ตัวเลยหรือว่าแค่เฟรมได้ยินชื่อของเจ้าตัวก็ทำให้หัวใจของเขาเจ็บจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว และดูตอนนี้สิ เขาต้องมาเห็นหน้าโดนอีกคนสัมผัสตัว แบบนี้หัวใจของเขาจะอดทนต่อความเจ็บปวดได้ยังไง ปล่อยกู มึงต้องการอะไรเมฆ ไปกับกู เราต้องคุยกัน ม่านเมฆพูดต่อมาแค่นั้น โดยที่เฟรมไม่มีสิทธิ์เลือกเลยว่าจะไปหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไม่พูดอะไรออกไปอีกเลยก็คงจะดีกว่า หลังจากที่โดนม่านเมฆลักพาตัวออกมาจากหอ อีกคนก็โทรไปบอกไอ้ไม้ว่าให้ไปล็อกห้องของเขาให้ด้วย และเหมือนกับว่า เพื่อนสนิทของเฟรมจะยอมให้แต่โดยดี นั่นอาจจะแปลว่า ไอ้ไม้ก็รู้เห็นกับเรื่องนี้ด้วย ถ้าหากว่าเจอหน้ามันเมื่อไหร่ เฟรมคิดว่าเขาคงจะต้องจัดการมาสักที โทษฐานที่ช่วยเหลือคนใจร้าย รถยนต์ของม่านเมฆขับออกมาจากอำเภอที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ อีกคนขับมาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้พูดอะไรกันเลยสักคำ และถึงม่านเมฆจะพูดอะไรออกมาตอนนี้ เฟรมก็มั่นใจเลยว่าเขาคงไม่ตอบอะไรกลับไปแน่ๆ เฟรมอยากรู้สึกว่าม่านเมฆเป็นเพียงอากาศ อากาศที่รู้ดีอยู่แล้วว่ายังไงก็ขาดไม่ได้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องมองเห็นมัน เหมือนที่เขารู้ดีว่ายังไงก็ขาดม่านเมฆไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากจะมองเห็นอีกคนเลย เพราะการได้เห็นแววตาอบอุ่นที่มองเขาตลอดนั้น มันทำให้หัวใจปวดร้าวมากขึ้นทุกที รถยนต์สีดำที่เพียงเพลิงนั่งอยู่ ขับเข้ามาจอดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งเขารู้ดีว่าที่นี่คือที่ไหน ลง เพียงเพลิงไม่ตอบอะไรออกไป แต่ก็ยอมทำตามที่อีกคนบอกกัน เขารู้ว่าการดื้อรั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ และการได้ออกจากที่แคบๆที่ต้องอยู่กันแค่สองคนกับม่านเมฆ ตอนนี้คงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อ้าวสองหนุ่ม ลมอะไรหอบมาจ้ะเนี่ย แม่ สวัสดีครับ เพียงเพลิง ยกมือไหว้ผู้หญิงวัยกลางคนที่เขาคุ้นเคยดี แม่ของม่านเมฆที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ จ้าลูก ทานข้าวกันมาหรือยังเอ่ย ยังครับแม่ เฟรมบ่นว่าหิวมากเลย เฟรมหันไปมองหน้าคนที่เขาตั้งใจจะไม่มอง ด้วยแววตาที่ไม่ชอบใจที่อีกคนบอกกับแม่ตัวเองไปแบบนั้น เขาเนี่ยนะหิวข้าว รู้ดีชะมัด งั้นไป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 ขึ้นไปทานข้าวกัน เดี๋ยวแม่ให้เด็กมาจัดสำรับให้ ก็ขอบคุณครับ เอ่ยคำขอบคุณคนเป็นแม่เพื่อน ที่ตอนนี้บอกเลยว่าหัวใจของเขาไม่อยากเป็นอะไรกับอีกคนแล้ว ไม่ว่าจะเพื่อนหรือแค่คนรู้จักก็ตาม แต่เอาจริงๆนะ ไม่ใช่หัวใจหรอกที่จะไม่อยากเป็นอะไรกับม่านเมฆ แต่เป็นสมองของเฟรมต่างหากที่พยายามสั่งให้หัวใจทำตามคำสั่งแบบนี้ ทานเยอะๆเลยนะลูกเฟรม ไม่งั้นแม่เสียใจแย่เลยนะ ครับแม่ อยากจะบอกแม่เขาไปว่า เขาจะกินเยอะได้ยังไง หากต้องมาเจอหน้าไอ้คนที่ทำกินข้าวไม่ลงนั่งหน้าสลอนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้ แต่ก็ทำได้แค่ฝืนๆกินเข้าไป ไข่เจียวของชอบของมึง มือหนา ยื่นช้อนมาพร้อมกับไข่เจียว ก็จะวางลงในจานข้าวของเขาทำให้เพียงเพลิงอยากจะยกมือขึ้นปัดออกไป แต่เพราะแม่ยังยืนอยู่ตรงนี้ จึงทำให้เขาต้องรับมาอย่างห้ามไม่ได้ กินเยอะๆนะ ถึงมึงจะต้องฝืนแค่ไหนก็ตาม คนฝั่งตรงข้ามพูดออกมาเมื่อเห็นว่าแม่ของเจ้าตัวเดินออกไปแล้ว และดูเหมือนกับว่ามานเมฆจะรู้ว่าเขากำลังจะวางช้อนลง กูเป็นห่วงมึงนะเฟรม เขาว่าเป็นห่วงของม่านเมฆกำลังให้หัวใจของเฟรมบีบรัดตัวอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะความผิดของเขาเองที่ลืมตัวเงยหน้าขึ้นไปสบตากับอีกคนเข้า แล้วมันก็ทำให้หัวใจที่เต้นแรงของเฟรมมันจะหยุดเต้นลงไป ดังนั้นเฟรมจึงเลือกที่จะลุกขึ้นออกจากโต๊ะในทันที เพราะตอนนี้ดวงตาของเขาเริ่มมีน้ำใสเอ่อคลอขึ้นมาแล้ว เฟรมจะไปไหนอะเฟรมรอก่อน ขอร้องเถอะเฟรม คนถูกเรียก เลือกที่ไม่ตอบอะไรกลับไป ทั้งยังสาวเท้าก้าวให้ยาวขึ้น เพื่อเดินหนีอีกคนออกมาในไร่ส้ม ซึ่งเวลานี้ร้างผู้คนไปแล้ว เฟรมมุดตัวเข้ามาในช่องว่างระหว่างต้นส้มสองต้น ที่มีพุ่มไม้เล็กๆขึ้นอยู่ เพื่อหวังว่าความมืดและเงาของต้นไม้จะช่วยบดบังตัวเองจากคนที่กำลังเดินตามกันมา เฟรม กูขอร้อง เฟรมมึงอย่าทำแบบนี้ดิวะ เฟรม ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องเถอะนะ เสียงของม่านเมฆเริ่มแผ่วเบาลงเรื่อยๆและคนตัวเท่ากันที่ยืนตะโกนเรียกเขาก่อนหน้านี้ก็ทรุดตัวลง นั่งคุกเข่าบนพื้นหญ้า ตรงช่องทางเดินระหว่างต้นส้มทั้งสองฝั่ง เฟรมนึกอยากจะขอบคุณความมืดที่ทำให้ม่านเมฆมองไม่เห็นเขา และไม่แน่ใจว่าควรจะขอบคุณแสงสว่างจากไฟทางเดินด้วยไหม ที่ทำให้เขามองเห็นม่านเมฆได้ชัดเจนขนาดนี้ เพราะการมองเห็นอีกคนที่ทำให้เฟรมได้รู้ว่า คนที่เข้มแข็งอย่างม่านเมฆ กำลังยกมือขึ้นปาดน้ำตา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาพที่บีบคั้นหัวใจเฟรมไม่น้อยก็ตาม เฟรม เมฆขอโทษ เฟรมออกมาคุยกับเมฆเถอะนะ ขอร้อง และยิ่งรู้สึกเจ็บร้าวยิ่งขึ้น เมื่อเสียงพูดพร่ำของม่านเมฆแผ่วเบาและดูเจ็บปวดมากขึ้น แต่เฟรมคิดว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้และตอนนี้ที่เขาควรจะเดินออกไป เพราะถึงจะเห็นภาพแบบนั้นของอีกคน ตัวเขาเองก็ยังเจ็บปวดกับเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้น้อยลงเลย แล้วอย่างนี้ เฟรมจะให้อภัยคนที่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวดทรมานมากมายขนาดนี้ง่ายได้ยังไงกัน เฟรมจะไม่ให้อภัยเมฆก็ได้ เฟรมจะมองเมฆเป็นแค่ฝุ่นควันในอากาศก็ได้ มือหนักของม่านเมฆถูกยกขึ้นมาทาบไว้ที่อกข้างซ้ายของตัวเอง เฟรมจับจ้องมือของอีกคนที่กำลังนวดลงไปหนักๆบนเนื้ออกบริเวณนั้น และเขาก็รู้ดีว่าการกระทำที่อีกคนทำอยู่นั่นมันคืออะไร ม่านเมฆคงกำลังปวดร้าวที่หัวใจมากๆแน่ๆ เพราะเฟรมเองก็กำลังทำแบบนั้นอยู่เช่นกัน แต่เมฆขอได้ไหมเฟรม ให้เมฆได้ทำตามที่เคยบอกว่าจะปกป้อง และดูแลเฟรมต่อไปได้ไหม เฟรม เฟรมไม่ได้พูดตอบโต้อะไรอีกคนกลับไปเลย เขาทำแค่เพียงลุกขึ้น และเดินออกมาจากมุมมืด แล้วทิ้งตัวนั่งลงข้างกันกับคนที่นั่งก้มหน้าปล่อยหยดน้ำตาลงพื้น พร้อมกับวางศีรษะหนักๆลงบนไหล่หนักของอีกคน และเพียงไม่นานนัก ม่านเมฆก็รวบตัวเขาเข้าไปกอดเอาไว้จนแน่น เฟรมบอกกับตัวเองว่า เขายังไม่ได้ยกโทษให้ม่านเมฆทั้งหมดในตอนนี้ เพียงแต่หัวใจของเขาคิดถึงอ้อมกอดของคนที่รักมากมาย จนทนไม่ไหวเท่านั้นเอง หลังจากกลับมาจากรีสอร์ทของครอบครัวม่านเมฆ เพียงเพลิงกับม่านเมฆก็เริ่มกลับมาคุยกันบ้างแล้ว แต่ก็ไม่เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน เพราะเฟรมยอมรับว่า ยังรู้สึกแย่กับเรื่องของอีกคนอยู่มาก มันเลยยากที่เราสองคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ แม้แต่เพื่อนกันก็ยังไม่แน่ใจเลย ว่าเขาจะเป็นให้ได้ไหม เพียงเพลิง เลือกที่จะไม่ถามอะไรกับม่านเมฆเลยสักอย่าง เพราะคิดว่าเขาไม่อยากรับรู้อะไรอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ที่กลับมาคุยด้วยก็คงเป็นในฐานะคนที่รู้จักกันเพียงเท่านั้น เพราะอย่างน้อยที่ผ่านมาม่านเมฆก็ทำหน้าที่เพื่อนได้ดีมาตลอด และเรื่องที่เราสองคนมีปัญหากัน ก็เป็นในเรื่องที่ไม่ใช่ฐานะเพื่อนกัน มีคลาวส์ วันนี้ไปร้องเพลงใช่ไหม เฟรม วันนี้เมฆจะไปดูนะ เขาไม่ได้ตอบกลับอะไรไปอีก ทำแค่อ่าน และกดออกจากโปรแกรมแชททันที เพราะไม่รู้ว่า ควรจะรู้สึกยังไงดีกับสิ่งที่ได้รับในตอนนี้ ม่านเมฆเปลี่ยนคำเรียกแทนตัวเป็นชื่อของเจ้าตัวกับเฟรมมาตั้งแต่วันนั้น ต่างจากตัวของเขาเองที่ไม่รู้เลยว่าจะใช้คำแทนตัวกับอีกคนด้วยคำว่าอะไรดี จึงทำให้เกือบทุกครั้ง เฟรม เลือกที่จะพิมพ์กลับไปโดยไม่มีคำแทนตัวอะไรเลย 3:20 น.เฟรมขึ้นมาร้องเพลงตั้งแต่ 2 ทุ่มตามเวลาของเขา จนตอนนี้ผ่านมาจนจะหมดเวลาแล้ว ม่านเมฆที่ส่งไลน์มาบอกกันว่าจะมาดูเขาร้องเพลงก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงา ที่เห็นก็มีแต่เพื่อนในคณะเกษตรบางคน ที่ส่งเสียงร้องเชียร์เขาเป็นระยะ ซึ่งเฟรมเคยเห็นหน้าและพูดคุยกันบ้าง แต่แล้วในตอนที่เฟรมกำลังจะพูดลาแขกของร้าน พร้อมกับร้องเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ สายตาของเขาก็ไปปะทะเข้ากับคนร่างสูงที่บอกว่าจะมาดูกันในวันนี้ โดยที่ม่านเมฆเองก็มองมาที่เขาอยู่เช่นกัน เราสองคนสบตากันนิ่งอยู่เพียงไม่นาน ก่อนที่ร่างสูงจะขยับเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆ จนเฟรมสามารถมองเห็นใบหน้าหล่อคมได้ชัดเจนมากขึ้น ทุกย่างก้าวของม่านเมฆ เหมือนเป็นตัวเร่งความเร็วให้จังหวะหัวใจของเพียงเพลิงได้เต้นถี่ขึ้น และยิ่งกระหน่ำเต้นรุนแรงมากขึ้น เมื่อปากสวยของม่านเมฆเผยรอยยิ้มส่งมาให้กัน และยังคงเป็นรอยยิ้มของช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน ความรู้สึกในตอนนี้ ที่ได้เห็นรอยยิ้มนั้นอีกครั้ง ทำให้เพียงเพลิงรู้สึกอุ่นวาบในหัวใจขึ้นมาทันที หัวใจของเขาเต้นรัวคล้ายกับกลอง ด้วยความรู้สึกที่ต่างจากก่อนหน้านี้มาก เพียงเพลิง ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นม่านเมฆอีกแล้ว มันเหมือนกับว่าบางความรู้สึกเดิมๆระหว่างเรากำลังจะกลับมาอีกครั้ง ตุบตุบ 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 แต่แล้วก็ต้องดับวูบลงไปในเวลานั้น เมื่อมีใครบางคนซึ่งเพียงเพลิงคุ้นตา เดินเข้าไปโอบกอดม่านเมฆพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้กันต่อหน้าต่อตาเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันเดินห่างเขาออกไป
ไม่ต่างอะไรจากวันนั้น สิ่งที่เธอทำกับฉันมันเหมือนว่าฉันกำลังดูหนังเรื่องเดิม คำที่เธอได้บอกฉัน จากเดิมๆที่ซ้ำๆยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิม
นิ้วเรียวกินลงบนสายกีตาร์ในมือด้วยหัวใจที่คล้ายว่าจะได้หยุดเต้นลงไปแล้ว เพราะกับปากบางซึ่งเปล่งเสียงร้องเพลง ที่สมองของเขากำลังเร่งร้องบอกหัวใจของตัวเอง
ไม่รู้ หัวใจฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้อีกกี่แผล
นั่นสินะ หัวใจของเขา ยังเหลือที่ว่างอีกไหม ที่ว่างสำหรับรองรับความเจ็บปวดซ้ำๆซากๆจากคนคนเดิม
ร่องรอย ของน้ำตา มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ
แต่พอกันทีเถอะนะ หัวใจ เราแบกรับมันมามากเกินพอแล้ว
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจ เจ็บจนพอการที่ใจมันจะทนไว้วันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกล พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับเธอ เจ็บจนพอแล้วพอสักที
พอกันที อย่าเสียเวลาและเสียใจให้กับคนที่เขาไม่ได้รักเราอีกเลยนะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio